สวัสดีครับท่านผู้ชมมาดู power amp นะครับด้านในนะครับจากแปลง สิบสอง โวลต์นะครับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์แล้วก็ไปแปลง power power รถยนต์นะครับ แปลงไฟสูงเป็นขยายได้ดังแรงครับ มาดูกันครับ มาดู power รถยนต์ครับ power รถยนต์นะครับ นี่ครับไฟนะครับนี่ครับไฟครับ ไฟจะเข้านะครับ นี่ครับ รับได้ สิบสอง โวลต์นะครับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับนี่ครับ ตรงขอบนี้จะเป็นลบครับ นี่ลบแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบวกครับ มันจะเขียนว่า สิบสอง บวก แล้วก็จะเขียนกาวครับ G ครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ครับ ตรงกลางจะเป็นสวิตช์เปิดนะครับสวิตช์สวิตช์ต่อกับปิดเปิดนะครับ แล้วก็จะมีลบมีบวกนะครับ ต่อไว้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ตัวนี้ไฟบวกเข้ามาสวิตช์ก็จะทำงานนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับนี่ครับ ไฟตัวนี้ก็ขึ้นนะครับ จะมีฟิวส์สองตัวนะครับ ฟิวส์สองตัวนะครับ ฟิวส์สองตัวนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไปนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไป แล้วก็จะเข้าวงจรแปลงไฟนะครับ จาก สิบสอง โวลต์แปลงเป็น สามสิบ สี่สิบ นะครับ เป็น สามสิบ โวลต์ สี่สิบ โวลต์นะครับ นี่ครับ จะมี มอสเฟต นะครับ มอสเฟต นะครับ มอสเฟต อยู่ด้านข้างนะครับ อย่างละสามตัวครับ แบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ มอสเฟต นะครับ จะมี มอสเฟต นะครับ ถอดออกไปแล้วครับ นี่ครับ มอสเฟต นะครับ นี่ครับ มอสเฟต นี่ครับ มอส มอสเฟต นะครับ จะเป็นตัวขนาดนี้นะครับ ตัวนี้เบอร์ ห้าศูนย์ เอ็น ศูนย์หก นะครับ ประมาณ หก หกสิบ โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับ หกสิบ โวลต์ ห้าสิบ แอมป์นะครับ สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนะครับ ฝั่งนี้สามนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็สามนะครับ ถอดออกไปแล้วครับ ประมาณ หกสิบ โวลต์ ห้าสิบ แอมป์นะครับ มอสเฟต ตัวนี้ครับ มอสเฟต ตัวนี้จะฝั่งนี้สาม ฝั่งนี้สาม แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นไดโอดบิดนะครับ ไดโอดบิดนะครับ สามขานะครับ ไดโอดบิดนะครับ ตัวนี้จะสั่งมอสเฟตนะครับ มอสเฟต จะเป็นจะเป็นตัวกำหนดให้ให้เพิ่มกระแสนะครับ ให้เพิ่มกระแสนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็จะผ่าน ตัวนี้เป็นเป็นเป็นสายสามเฟสนะครับ สายสามเฟสนะครับ ตรงกลางเป็นกาวนะครับ ตรงกลางเป็นกาวแล้วก็เป็นบวกเป็นลบนะครับ เป็นบวกเป็นลบ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นลบ สมมติฝั่งนี้เป็นลบ แล้วก็จะมีกาวนะครับ ตัวนี้ทำไฟลบ ตัวนี้ฟันทำไฟบวกนะครับ มอสเฟตทำตัวนี้ สมมติว่าตัวนี้ไฟไฟลบ ตัวนี้ไฟบวกนะครับ ก็จะมีกาวนะครับ ก็จะมี C นะครับ C ก็จะเป็นสี่ตัวครับ จะเป็นสามเฟสนะครับ สี่ตัวนะครับ แบ่งสายเป็นบวก กาวแล้วก็ลบนะครับ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะครับ มันจะสั่งครับ ตัวนี้สั่งฝั่งไฟลบนะครับ จะมีมอสเฟตแล้วก็เล็กเล็ก regulate สามขานะครับ จะแปลงไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ครับจะแปลงไฟ สิบสอง โวลต์ดันกระแสไปเป็น สามสิบ โวลต์ สี่สิบ โวลต์นะครับ เพิ่มไฟครับ เพิ่มไฟไปเลี้ยง ไปเลี้ยงเครื่องขยายนะครับ เครื่องขยายตัวนี้จะเป็นสี่ channel ครับหนึ่ง channel สอง channel สาม channel สี่ channel นะครับ ตัวนี้ถอดออกไปแล้วครับ ตัวนี้มันเสียนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำไมถึงเป็น channel เพราะว่า ออกสี่ช่องทางนะครับ นี่ครับ จะมีสายนะครับ สายนี่ครับ ออกสี่ช่องทางนะครับ นี่ครับ ออกสี่ช่องทางนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะออกสี่ช่องทางนะครับ หนึ่งสองสามสี่สี่ลำโพงนะครับสี่ลำโพงนะครับ สี่ลำโพงนะครับ ผม ตัวนี้ฟิวยี่ห้ายี่ห้าโวลต์ยี่ห้ายี่ห้าแอมป์ครับยี่ห้าแอมป์ ตัวนี้ฟิวยี่ห้ายี่ห้าแอมป์นะครับ แล้วก็นี่ครับหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่นะครับ จะเป็นไปเลี้ยงไฟประมาณ สามสิบ โวลต์สามสิบ โวลต์นะครับ จาก สิบสอง ครับ สิบสอง มาแปลง สาม สามสิบ สี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟ สาม เฟสนะครับ ฝั่งฝั่งลบฝั่งบวกนะครับ แล้วก็เป็นกาวครับ จะเป็น C ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวเก็บประจุเก็บระคายนะครับ จะเป็นแปลงไฟสูงประมาณนี้ครับ C ตัวนี้ก็จะสูงตามนะครับ T ตัวนี้ก็สูงสูงตามนะครับนี่ครับผม C ก็จะนี้ประมาณ หกสิบ โวลต์หรือ ห้าสิบ โวลต์นะครับ เพราะว่าต้องสูงครับผม ต้องสูงครับผมต้องสูงตัวนี้ครับ ต้องสูงครับ แล้วก็จะแปลงหนึ่งออกช่องทางสองสามสี่ออกสี่ช่องทางนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวตัว ตัว เอ ซี ตัวเสียงแปลงเป็นเบสเป็นกลางนี่ก็ตัวนี้ครับ แปลงเป็นเบสเป็นกลางแล้วก็ส่งมา ตัวนี้จะเพิ่มพลังนะครับ เพิ่มพลังเสียงหนึ่ง สอง สาม สี่ลำโพงนะครับเขาเรียกว่าสี่ channel ครับสี่ channel ออกลำโพงนะครับ มอสเฟตสั่งไฟสูง ครับผม สั่งไฟจาก สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์มาเป็น สาม สี่ สาม สี่ สี่สิบ มาสร้างให้ขยายดังครับ ขยายก็จะดังส่งออกไปนะครับ นี่ครับหลักการง่ายๆครับ จะเป็นแถวใครแถวมา แล้วก็เครื่องขยายนะครับ เครื่องขยายจะเป็นเบอร์นะครับ เบอร์ ที ไอ พี ที ไอ พี นะครับ สามสิบห้า C ที ไอ พี สามสิบหก C นะครับ ตัวนี้ สามสิบห้า ตัวนี้ สามสิบหก นะครับ นี่ครับ สามห้า สามหก นะครับ ตัวนี้ก็ สามห้า สามหก นะครับ นี่ครับ เบอร์สี่สามห้าสามหก แล้วก็ ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนะครับ จะเป็นแถวใครแถวมันนะครับ สี่สามห้าสามหก สี่สามห้าสามหก นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เป็นกระเบื้องนะครับ R กระเบื้องนะครับ ประมาณ ห้า วัตต์ครับ ห้า วัตต์นะครับ หรือ ห้า วัตต์นี่ครับ เป็นกระเบื้อง ห้า วัตต์นะครับ จะเป็น R ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตามแถวตาม นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ถ้าออก สี่ นะครับ ครับผม นี่ครับหลักการง่ายๆครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมอย่าลืมติดตามนะครับ ผมด้วยนะครับ หลักการเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ